ชาวลัคนาราศีเมถุน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ ที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายจากราศีพฤษภไปสถิตณราศีเมถุน ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที และจะอยู่ถึงวันที่ สอง ตุลาคม ซึ่งเท่ากับว่าส่งผลกับชีวิตของท่านไปประมาณ สี่ เดือนครึ่งค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งปัญญาและความเมตตากันสักนิดนะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ธาตุดิน โคจรทวนเข็มนาฬิกา อัตราการโคจร หนึ่ง ปีต่อ หนึ่ง ราศี มีความเกี่ยวข้องกับความสำเร็จที่มาจากความคิดและการกระทำ เป็นผลจากการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น แล้วได้รับการตอบแทนค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกษตรเจ้าของราศีธนูและราศีมีน พระพุทธรูปประจำดาวพฤหัสบดีคือพระพุทธรูปปางสมาธิ หรือบางทีก็เรียกว่าปางตรัสรู้ค่ะ การบูชาพระปางสมาธิพระประจำตัวดาวพฤหัสบดีด้วยจิตศรัทธาจะช่วยส่งเสริมให้มีจิตใจสงบ มั่นคง มีปัญญาและความสุขุมรอบคอบ ทำให้ควบคุมความคิดได้ดี มีสมาธิแน่วแน่และชีวิตราบรื่น เป็นการบูชาที่เหมาะกับการเสริมพลังดาวพฤหัสบดีอย่างยิ่งค่ะ ดาวพฤหัสบดีเกี่ยวข้องกับบุคคลในวงการยุติธรรม ศาสนา การศึกษา และการแพทย์ ตามปรัชญาโหราศาสตร์ที่กล่าวว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ผู้ที่มีอิทธิพลของดาวนี้เด่นชัด จะมีความรู้ สุขุม รอบคอบ มีคุณธรรม สนใจศาสนาและจริยธรรม มองโลกในแง่ดี และมีสติปัญญาที่เหนือธรรมชาติ นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดียังมีสัญลักษณ์คือเลข ห้า มีกำลัง สิบเก้า และมีอักษรย่อ ชอช้าง หรือชีโวที่แปลว่าชีวิต เพราะดาวพฤหัสบดีเปรียบเสมือนดาวแห่งชีวิต นำมาซึ่งความมีชีวิตชีวา ความเจริญเติบโต และพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยมค่ะ พูดถึงเรื่องพลังชีวิต ถ้าเปรียบกับอาหารเสริม ดาวพฤหัสบดีก็เหมือนโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ ช่วยสร้างพลังงาน ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย จริงๆแล้ว คิว เท็น เป็นสารที่ร่างกายสร้างขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่เมื่ออายุเรามากขึ้น ร่างกายก็ผลิตน้อยลงไม่พอค่ะ ฉันเองก็ต้องทานโคคิวเทนเสริม เพื่อจะได้มีเรี่ยวมีแรงมาทำคลิปค่ะ มาที่ดาวพฤหัสบดีค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนอันเป็นเรือนตนุของท่าน และอยู่ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืออยู่ประมาณ สี่ เดือนครึ่งนะคะ โดยภาพรวมสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมถุนคือท่านจะมีบุคลิกภาพโดดเด่น มีเสน่ห์ น่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพลัง มีความกระตือรือร้น ท่านมีความมั่นใจในตนเองสูง กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ สามารถโน้มน้าวและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และท่านก็มีโชคดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า อยู่ในตระกูลที่มีฐานะดี มีความสมบูรณ์พูนสุข มีความโดดเด่นในการบริหารจัดการองค์กรหรือทีม และมองโลกในแง่ดี ร่าเริงแจ่มใส สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรกับทุกคนค่ะ ทีนี้เรามาแยกย่อยตามช่วงเวลาเกิดของท่านกันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึงก่อน หกโมงเย็น อาจารย์พัฒนาใช้คำว่าเจ้าชะตากับคู่หรือหุ้นส่วนสัญญา คิดอะไรคล้ายกัน ชอบเหมือนเหมือนกัน ลักษณะท่าทางคล้ายกัน สามัคคีกลมเกลียวกัน แต่บางครั้งก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของคู่ครองหรือคู่สัญญา ฉันขอขยายความเพิ่มเติมค่ะ ในเรื่องของความสอดคล้องในความสัมพันธ์ คือท่านกับคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจก็มีความคิดมีรสนิยมมีมุมมองที่คล้ายคลึงกันสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจนะคะ เหมือนกับมีสายสัมพันธ์บางอย่างที่ลึกซึ้งเชื่อมโยงกันค่ะ ในแง่ของความกลมเกลียว โอ้ ทั้งความสัมพันธ์ทั้งส่วนตัวทั้งทางธุรกิจก็ราบรื่นเข้าใจกันดี สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แต่ทีนี้ถึงแม้ว่าจะมีความสอดคล้องกัน บางครั้งท่านก็อาจรู้สึกว่าบางทีตัวเองก็ต้องยอมตามความต้องการของอีกฝ่าย หรือถูกชักจูงให้ทำในสิ่งที่ท่านไม่ได้ตั้งใจค่ะยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ อย่างเช่น ท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดเวลาบ่ายโมงยี่สิบ ท่านกับคู่ครองของท่านก็มักจะซื้อของขวัญให้กันโดยบังเอิญเป็นสิ่งของคล้ายกัน หรือว่า เลือกร้านอาหารเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย แม้กระทั่งการแต่งตัวก็มักจะออกมาในโทนสีในสไตล์ที่คล้ายกันนะคะ เพื่อนๆก็ล้อว่าแหมนี่เป็นคู่แฝด แต่บางครั้งลึกๆท่านก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ท่านยอมทำตามความต้องการของคู่ครองคนรักมากเกินไป ถึงแม้ว่าจะไม่ตรงกับความต้องการของตัวท่านเองค่ะ หรือเหตุการณ์ที่สองอ่ะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดเวลา แปดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ ท่านกับหุ้นส่วนของท่านมีวิสัยทัศน์มีแนวคิดในการพัฒนาธุรกิจที่สอดคล้องกันอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ คือมักจะคิดไอเดียใหม่ๆพร้อมกันหรือว่าต่อยอดความคิดของกันและกันได้อย่างลงตัว ก็ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ แต่บางทีท่านก็มีความคิดว่าหุ้นส่วนมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของท่านมากเกินไป จนบางครั้งท่านก็ยอมเซ็นสัญญาหรือทำข้อตกลงที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเท่าที่ควรค่ะ ดังนั้นในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในเรือนตนุ ชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกิดกลางวันก็ขอให้ใช้ประโยชน์จากความกลมเกลียวและความเข้าใจที่มีกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ควรรักษาความเป็นตัวของตัวเอง กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง และไม่ด่วนตัดสินใจในเรื่องสำคัญโดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ ขอให้สร้างสมดุลระหว่างการให้เกียรติอีกฝ่าย และการรักษาอำนาจการตัดสินใจของตัวเองค่ะ และถ้าเราพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างดาวพฤหัสบดีกับดาวที่ตั้งรับ กรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่เมื่อพฤหัสบดีจรมา ถือว่าเป็นคู่มิตรเป็นคู่ปัญญากันค่ะ ท่านจะโชคดีจิตใจสบายทำงานสำเร็จ ดาวพฤหัสบดีกับดาวจันทร์เป็นคู่ศัตรูและเป็นคู่ทาสกันนะคะ คือก็จะมีการขัดขวางทางการกระทำหรือความคิด แต่ท่านก็จะชนะคดีและได้แสดงความสามารถค่ะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวอังคารเป็นคู่สมพลให้กำลังด้านสติปัญญา แต่ก็ให้ระวังการทะเลาะวิวาทด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวพุธท่านจะมีลาภมีโชคดี ดาวพฤหัสบดีกับดาวพฤหัสบดีเดิม ท่านจะมีสติปัญญาดีทำงานสำเร็จค่ะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์ท่านจะได้โชคลาภได้พบความรัก ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลงค่ะ จะได้ย้ายที่ย้ายบ้านย้ายงานอยู่ที่เดิมไม่ดีค่ะ ดาวพฤหัสบดีกับพระราหู ท่านจะมีความคิดแหวกแนว มีเกณฑ์ได้เงินแบบได้ครึ่งเสียครึ่ง และให้ระวังสุขภาพช่องท้อง ดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเกตุเป็นคู่เร้นลับได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดูดวงแม่นนะคะ และดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูคู่นี้เป็นคู่ลางสังหรณ์ค่ะ ทั้งนี้ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์เบื้องต้นตามอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะ การดูดวงเฉพาะบุคคลต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านมีความตั้งใจอยากทำบุญที่สอดคล้องกับดาวพฤหัสบดี ท่านสามารถทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับวัด หรือทำบุญด้านการศึกษา บริจาคหนังสือ อุปกรณ์การเรียนให้แก่โรงเรียน เด็ก เยาวชนได้เลยนะคะ และยิ่งถ้าเป็นสมุดลายไทยก็จะเข้ากับความเป็นดาวพฤหัสบดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฉันขอกราบอวยพรให้ท่านได้รับพลังอันเป็นมงคลจากดาวพฤหัสบดี นำความรู้ ปัญญา และโชคลาภมาสู่ชีวิตของท่านและครอบครัวค่ะ และหากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว ดูฤกษ์ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สนใจเรียนฤกษ์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ